เรามาดูภาษาฮีบรูคำนี้ด้วยกันนะครับสิ่งที่พระเยซูทำเนี่ยทำไมต้องมี การล้างเท้าเข้ามาเกี่ยวหนึ่งแล้วล่ะเรารู้แล้วนะพระเยซูถ่อมใจยอมเป็นผู้รับใช้นะครับพระองค์ยอมทำในบทบาทหน้าที่ที่ ต้องเป็นทาสที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นที่ทำนะครับรากศัพท์ของคำว่าเท้าในภาษาฮีบรูด้วยกันนะครับเพื่อเราจะรู้ว่าพระเยซูทำอะไร นะพระเยซูทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกิจพยากรณ์หมดเลยนะผมจะอ่านภาษาฮีบรูนะอ่านว่าคากาลอ่านเป็นพหูพจน์ก็คือ คากาลิม ซึ่งแปลว่าเท้าสองข้าง สิ่งที่พระเยซูทำเกี่ยวข้องกับเท้าตัวอักษรจากขวามือสุด คือตัวแรช นะครับตัวแรชมีความหมายถึงศีรษะหรือหัวหรือหัวหน้า องค์พระผู้เป็นเจ้าและมีกิเมลครับกิเมลคือตัวอักษรที่เล็งถึงการส่งต่อ มันมีความหมายแปลว่าอูฐนั่นแหละครับกิเมลแปลว่าอูฐก็ได้หรือเป็นการที่เป็นการขนส่งเป็นการเคลื่อนย้ายนะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้านะมีองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วนะมีการเคลื่อนย้ายแล้วนะครับและมีตัวลาเมก ลาเมกภาพของลาเมกก็คือภาพของไม้เท้าของคนเลี้ยงแกะนะเพราะฉะนั้นลาเมกตรงนี้ หมายถึงไม้เท้าก็ได้หมายถึงสิทธิอำนาจก็ได้นะครับสิ่งที่พระเยซูทำล้างเท้านั้นพระองค์กำลังส่งต่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง นะครับคำตอบอยู่ในคำว่าเท้านั่นเอง องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเรชองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นส่งต่อสิทธิอำนาจไปถึง เหล่าสาวก นี่คือคำว่าเท้านะดูในยอห์นบทที่13เนี่ยเราเห็นว่าทำไมต้องเกี่ยวข้องกับเท้า นะครับ สำหรับผู้ที่เป็นสาวกนะ เราเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเท้าคือการที่พระองค์ล้างเท้านั้นคือการส่งต่อสิทธิอำนาจของพระองค์ให้แก่เหล่าสาวก นี่แหละฮะคือความล้ำลึกว่าทำไมพระเยซูจึงต้องล้างเท้าและการล้างเท้าคือการร่วมส่วนการร่วมส่วนคือการส่งต่ออะไรบางสิ่งบางอย่างการเชื่อมต่อกัน นะครับเพราะฉะนั้นสาวก พระเยซูได้ทำกิจพยากรณ์สำเร็จแล้วคือส่งต่อสิทธิอำนาจสิทธิอำนาจอะไรครับ เราอ่านแล้วนะสิทธิอำนาจของการเป็นผู้นำ ที่ไม่ใช่ผู้นำที่ชี้นิ้วแต่เป็นผู้นำที่รับใช้ผู้นำที่ถ่อมใจและ รักซึ่งกันและกันนะครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูส่งต่อ และมีศัพท์อีกคำหนึ่งนะครับพระองค์รู้แล้วว่าความเป็นจริงสิ่งใดจะเกิดขึ้นนะครับคำว่าความจริง ภาษาฮีบรูอ่านว่าเอเมต เอเมตมีอเลฟ มีเมม และมีทัฟ นะครับอเลฟก็หมายถึงตัวอักษรที่เป็นตัวอักษรแรก ตัวแรก เมมนะเมมเนี่ยหมายถึงน้ำก็ได้หรือหมายถึงพระเมสสิยาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นความจริงเห็นไหมฮะความจริงมีอเลฟอยู่นะอเลฟหมายถึงพระเจ้าก็ได้นะครับหมายถึงหัว มีคำว่าเมมที่หมายถึงพระเมสสิยาด้วย นะครับ และ มีทัฟสัญลักษณ์เดิมในภาษาฮิบรูตั้งแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น รูปแบบของทัฟคล้ายๆพอสำเภานี่แหละฮะ รูปแบบของทัฟเป็นรูปของไม้กางเขนนะครับมีความหมายแปลว่า สัญลักษณ์หมายสำคัญหรือหมายคำว่าไม้กางเขนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความจริงเนี่ยเกี่ยวข้องกับ 1. พระเจ้าเกี่ยวข้องกับพระเมสสิยาและเกี่ยวข้องกับไม้กางเขนคำว่าเอเมตมีพระเจ้า มีพระเมสสิยาและมีไม้กางเขนอยู่ข้างในนั้นด้วย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นความจริงเราไม่สามารถแยกความจริงออกจากเรื่องราวของพระเยซูได้พระองค์ทรงเป็นความจริงเป็นทางนั้นและเป็นชีวิต